สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ มาเล่นกับป้าซออีกก่อนแป๊บหนึ่งพอดีไปธุระที่เต่างอย ก็เลยมาแวะเล่นกับป้าซอ มาแสดงความดีใจ
ดีใจเรื่องอะไร
ที่ได้พิน
อ๋อ
โอ้ย
ได้พินแต่ว่ายัง ทำไมมันอะไรอะทำอะไรเป็นหรือเปล่าอันใหม่เนี่ย รู้สึกว่ามัน ไลฟ์สดไม่ค่อยเป็นอะ
เป็น
ไม่ใช่ มันมาแบบใหม่แล้วนะ
เออแบบใหม่แหละค่อยก็ไลฟ์แบบใหม่
เหรอ
ก็ต้องหัดมันมาแบบใหม่
อ๋อมันเป็นหมดทุกคนบอก
ใช่ มันระบบใหม่แล้ว
ตายแล้วยายซอก็ไม่รู้เลยนึกว่ายายซอทำอะไรไม่เป็นยายซอก็เลยไม่ได้ไลฟ์เลย
มันระบบใหม่แล้วต้องถามเลขา เจ้าก็มีเลขาอยู่เด้
แต่เขาไม่อยู่นะแล้วเลขาก็ไม่อยู่
<laughs> เขาไปไหนเขาไปทำงาน
เลขาไม่อยู่สักคนไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วเราก็นึกว่าโทรศัพท์เราเป็นอะไร
เออ เหรอเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะออกมาไลฟ์ด้วย
เออเออพรุ่งนี้ออกมา
เออค่อยจะออกมาไลฟ์ด้วยเจ้าแล้วค่อยจะพากันไลฟ์คู่กันเลย
เออเออ เออพรุ่งนี้ออกมาเด้อ
อ่ะมันมีแพ็คคู่ด้วยเออ
เออเออพรุ่งนี้ออกมาจะได้สอนให้หน่อย ว่ามันกดแบบไหนอาจารย์กลัวอยากจะทำแต่ว่ากลัวมันผิดพลาดอะไร
เออ
เดี๋ยวมันยึดขึ้นไปหมด
ใช่ทีแรกค่อยก็ทำไม่เป็นค่อยก็เลยโทรมาหาลูกแอน
เออ เออ
โทรมาหาแอนตอนกลางคืนค่อยคิดว่าเป็นแต่ค่อยคนเดียว
เออเลยค่อยก็เป็นมาหลายวันแล้วค่อยมาโทรศัพท์ค่อยเป็นอะไรเนาะไลฟ์สดก็ไม่ได้
นั่นแหละ ทีนี้มันไม่ใช่
มันไม่ใช่มันมาแบบใหม่แล้วใช่ไหม
มันระบบใหม่แต่ทีนี้ป้าซอสมมุติว่าเจ้าขึ้นปุ๊บเจ้าอยู่ที่นี่ค่อยอยู่ที่บ้านเราขึ้นด้วยกันก็ได้เลยต่อไปนี้น่ะ
เออ เออ อืม
เออถ้าจะขึ้นแพ็คคู่
ได้
เออเขาขึ้นแบบนั้นได้เป็นแพ็คคู่ได้มันระบบใหม่
เดี๋ยวต่อไปค่อยจะไปขึ้นกับฟอลลี่ดีกว่า
เออแพ็คคู่แม่นแม่นเจ้าต้องไปขึ้นกับพอลลี่เลยเจ้าอยู่นี่นะแต่ว่าพรุ่งนี้นะค่อยจะออกมา
แต่ว่า มันจะไปทางไหนล่ะ เออเรา
กับเจ้า
มาสอนให้หน่อยเด้อเพราะว่ายังไม่กล้าทำอะไรเลย
เออ
ไม่ได้ไลฟ์มา2
เออ
อาทิตย์แล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวมันขึ้นไลฟ์คู่กันเลย
เออเพราะว่าเดี๋ยวมันทำไปทำมาเกิดของเรา
แม่พีอีกเดี๋ยวค่อยชวนแม่พีมาอีกวันนี้ก็ชวนกันไปหาเห็ดเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
อืม เออได้ปะ
ค่อยนะเอาได้มาซ้ำนะแล้วค่อยเอาไปแกงแล้วค่อยก็
อ๋อเห็นแล้วเออเห็นแล้ว นั่นไปดูที่เห็ดอะไรนั่นน่ะไปเอามานั่นน่ะไม่กล้าเอามาเยอะนั่นน่ะ
เห็ดอะไร ไหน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 
น่าจะต้องเตา
นี่เหรอ
นั่นน่ะเออมันคือ้อะไรเห็ดอะไร
โอ อันนี้นะเห็ดควายช้าง
กินได้ไหม
กินได้นะสิ นี่นี่นี่เดี๋ยวถามฝาชีค่อยฝาชีค่อยก็รู้
เออเจ้าไปให้หมาซีเจ้าดูอ่อนๆ
นี่เห็ดควายช้าง นี่นี่ ออกมาดูสิ
เออ
เดี๋ยว ออกมาดูหน่อยนี่
เอาไปใส่ถุงให้แกไปเลย
เออว้าเจ้าเอาอยู่ใส
ใส่ถุงกลับบ้านไปเลย
เอา
อยู่โน่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็ออกอีกเด้
เออมันเป็น
ไปจอบเบิง
แต่ว่าหอมหอมเนาะ
เออมันออกเลยบ่เดี๋ยวนี้มันออกหรือยังเจ้าเอามาหมดแล้วบ่
ยังไม่ออก เออมาแค่นี้ก่อน
เออนี่เนาะ
เออ
ใช่ได้เห็ดควายช้างนะเนาะนี่ นี่ ที่อยู่อันนี้น่ะหอมใช่
เออมันหอมแต่มันไม่กล้ากิน
เออเดี๋ยวค่อยไปถามเขากินเห็ดควายช้าง
บอก
เออ
กินเป็นเนาะ
เป็น เออ เห็ดควายช้างอันนี้น่ะ นี่
อืมอ่อนหอมหอม
โอ้ย มันละแซ่บแท้ เอาไปแกงค่อยสิเอาไปว้าให้แม่น
เอาไปไหมเอาไปไหมนะถุงนะ
ถ้าแม่นเมื่อวานนี้นะค่อยเอาไปแกงใส่เห็ดเพาะค่อยน่ะป้าต่อ
เอาไปเอาไปเผื่อมีอะไรไปก็เอาไปแกงใส่
มื้ออื่นค่อยเราไปแกงหาเห็ดเพาะเอาไปนี่
เออเอามารวมกันไปเอาไปแกงใส่รวม
เอาสัก 3-4 ดอกอะพอแกงละ
เออเดี๋ยวเราไปรวมกันพรุ่งนี้ก็มาออกมาหากินแถวนี้
เออ นั่นแหละเดี๋ยวเออพรุ่งนี้จะออกมาไลฟ์สดด้วยเป็นคู่
เออ เออเออออกมา
ใช่จะมาสอนให้แล้วก็จะมาเป็นคู่อยู่
ไม่กล้าทำอะไรเพราะว่าอีหยังนะยานมันเสียนะ
เออ เออ
ทำไปทำมาเดี๋ยวก็ยึดไปหมดแล้วทำไงล่ะเนี่ย
เออเพิ่งเผื่อจะได้
เออ
ลำบากขนาดไหน
ฟอรี่ก็ไม่ได้ไอ้ฟอรี่ก็ไม่อยู่
เออ เออเขาไปไหนพอลี่
ไปจำปาดง
อ๋อไปปูตัวหนอนนะบ่เออ
เออไม่กล้าให้ทำ
บ่
15 บาทจ้าไม่กล้าให้คนอื่นเขาทำเพราะว่าเราก็เกรงใจเขาเนาะ
อืม อืม อืมอืมใช่ใช่เรามา
มีแต่เจ้านั่นแหละ
เออเรามาไลฟ์ด้วยกันเลย
พี่แดงก็ไปไหนแล้วไม่รู้
เออถ้าพรุ่งนี้นะถ้าตอนเวลาไหนก็ได้เนาะ
เออเวลาไหนก็ได้
โอเคค่อยเวลาค่อยว่างค่อยออกมา
เอาเห็ดเอาใส่ถุงไปไหม
เอานั่นแหล้วหาถุงมาใส่
อ่อนเด้อ่อนอ่อนเลยหอมหอม
โอ้ยเอานั่นแหละเขาเสียไปแกงกิน ค่อยเสียเอาไปแกงกินหัน
ได้อยู่หม้อหนึ่งอยู่ถ้าแกไม่ได้หม้อก็ได้หม้อใส่ผัก
เออแม่นแม่นเออแกงให้ได้หม้อแหละไปนี่ก็จะไปแวะเอาเก็บ
ค่อยไม่ได้
ผักติ้วไปใส่เมื่อวานนี้ค่อยใส่ผักติ้วป๊าดโต
เออ เออเออ เก็บมาเผื่อค่อยได้เด้อผักติ้วนะค่อยจะกินกับน้ำพริกน้ำเพิกค่อยมัก
เออเออเดี๋ยวค่
เออค่อยไม่ได้กินอะไรหรอกเออ
อยออกมาพรุ่งนี้ค่อยจะแวะเก็บแล้วก็เลยมาให้เจ้า
เออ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 
เออผักติ้วนะค่อยชอบแกงใส่ผักติ้ว
อืม อืม
วันนี้ยายซอเอ้ย ค่อยเอาไปแกงเมื่อวานนี้นะหลังจากที่กินข้าวค่อยกินข้าวมีค่อยได้กินข้าวมีแซ่บค่อยเอาไปกินก็แกงเห็ดเพาะกำหนึ่งโอ้ยกินข้าวแซ่บ
เออ แซ่บค่ะ
ทางจูดทางจำอันดอกละคำเห็ดเพาะกัน
ปะแปะแปะแปะว่ะมันน้อยเกินเคี้ยวก็สงสาร
ใช่ เออ
ฮะ
ไปหาเก็บเห็ดเพาะเมื่อวานนี้โพดว่าโมนโพดว่างัน
เออ
เออแต่
ถ้าได้ก็พออยู่แล้วก็
วันนี้ไปหาเห็ดหาหน่อไม้ขึ้นไปหาหน่อไม้
ได้แล้วนะเพิ่นว่าไปขายไอติมนะได้2,000จุงเพิ่นไปหาเห็ดน่ะ
โอ้ป้า
ขวดเท่าไหร่ไป ขวดละ12ค่ะเอาเลยจ้ะ
เออ นี่นะคะค่อยสิเอาเห็ด
อะไรเอาไปเลยเอาไปแกง
เดี๋ยว ไปหาถุงมาใส่หาคอยนะ
นี่เด้ถุงนี่
มา
เอาเจ้าไปเพื่อเอาไป
นี่นะ สวิก
เขาพูดที่ดินเจ้าบอก
สวิก สวิกเห็ดค่อยสางเนาะ
อ่ะ
เด็กค่อยสร้างเอาต้ม
เนาะ
เออ
ซะก่อนแล้วก็เล่นทิ้งน้ำทิม
แม่นหรอบ่ะ
มันขมบอก
เออ
มันคล้ายๆคือถ้ามันบ่แซ่บ
มันมีมันจะขึ้น เออ
คนสร้างมันไม่แซ่
บ่แต่ว่าหวานได้ไหมอันนี้เนาะ
แกอันคาราบาวเท่าไหร่อ่ะ
คาราบาวก็12 เหมือนกันค่ะ
หวาน นะคะ วันนี้ก็มา เล่น
12 5 60
ร้านป้าซอมาแสดงความดีใจที่ได้พิน โอ้ เสียงหัวเราะ
ได้พินแต่จะทำอะไร
เออดีแล้วยังมีลูกค้าเลยเนาะนี่เนาะ
เอาไหนว่าจะกลับแล้ว
โอ้ก็จะมาจะพูดนี้เหมอยังวะ
จะกลับยังไงได้ เออวันนี้
อันตาทิตบอกโอ๊ย
มีลูกค้าอยู่เด้นี่เด
สอนถุงให้หน่อย้สิเข้าป่านะ
นี่ วันนี้ก็มีอ่ะ
เจ้าคุณให้
ป้าซอวันนี้ได้ขายดีอยู่บ่มีลูกค้าผ่านไหม
มีผ่านซื้อน้ำเขาร้อน
อ๋อ
ข้าวก็ได้ขายแต่พวกเรานี่แหละ
อ๋อ โอ้ยข่อยลืมไปอัน เจ้าเขาพวกหาอันเห็ดเพาะ พวกหาเห็ดเพาะหิวข้าวหิวน้ำฮะเขาก็ห่อมาอยู่ค่ะฮะแต่ว่าเขาหิวน้ำแบบเย็นๆนะ
เออ เออ
โอ้นี่
เจ้าไปหาสิเลย
มาขายน้ำ
ห้วย
ห้วยน้ำใส
เขาได้ใช่ปะ
โอ้ยค่อยได้นะกับนึงเอามา <laughs> เอามาเอจำจ้างมาแซ่บก็แซ่บเถอะได้
12 5 60เนาะ
จ้า60พอดีจ้ะขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อยสุดๆเลยนะคะนี่ค่ะ
ลงนาบอก
ก็ได้เห็ดนะคะ
ไม่
ได้เห็ดไปกินเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกมาไลฟ์สดกับป้าซอ
จ้า
นะคะคลิปนี้ก็ มาเล่น
ไปโรงเรียน
เยี่ยมป้าซอนะคะ
ขับรถแห่เลย
แกอยู่คนเดียว ก็มาจอบเบิ้งแน่ไปไปมามามาแวะ
จ้า
เอาบักม่วงมากินเมี่ยงพร้อมน้ำอื่นเนาะ
เออมะม่วงแก้วเขาก็ได้นะ
เอ็ดแก้วกินเมี่ยง
แต่ว่า ไม่มีกะปิเออโอเคเออทันรถเนาะเอง
ไม่มีแล้วต้องแจวแจว
ยังไม่มา
อ๋อ
ไปเบิ้งควายเบิ้งเพลอคือเก่าละ
อ๋อ ไปจอ
พอโตเขาไปเกี่ยวหญ้าเขามันกินเด้อ
ควายมีจักตัวควายมีจักตัว
หญ้าอยู่พุ่นน่ะหญ้าอยู่โซนมะนาวน่ะนะเยอะแยะน่ะ
อ๋อ
เกี่ยวเลยพ่อแม่โทรมา
โอเค เพิ่นจะมาค่ำพุ่นหรือบ่มานอนพี
ไม่มา
นอนพุ้น
ไปให้เธอประชิดเด้มื่อนี้มื่น
อ๋อ
วันอาทิตย์นะวันมา
เหรอ
ฮะ
อืม
อะไรนะ
นี่นะคะนี่ก็
ไม่ได้มา
ประมาณนี้นะคะ วันเสาร์โอ้ ยายซอเอ้ยค่อยจะต้องมาก็ต้องเป็นช่วงบ่ายเพราะว่าพรุ่งนี้ค่อยมีนัดหมอค่อยจะไปลงไปหาหมอก่อนช่วงบ่ายเด้อ
อืม หมออะไรหมอ
หมอฟัน
บอก
หมอฟัน ช่วงบ่ายค่อยจะออกมาโอเค
ได้ส่งไหนก็ได้ว่าจะมาดำให้ค่อย
ลืม
ไม่ได้หลายวันแล้วนี่
มา
โดนลบไปแล้วมั้ง
โอเค ไม่ลบหรอกคือเกาคือเกาเขาไม่ตัดโอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
บอก ไม่เขาไม่ตัดใช่ไหมเป็นเดือนเขาไม่ตัดใช่ไหม
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใช่ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ